เอาละครับผมมาขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม GameRSam Chanel วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ในเกมที่ชื่อว่า Trap นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำ trap กันนะครับในเกมที่ชื่อว่า Skywars นะครับผมโอเคมาเล่นกันเลย ก็ไม่ได้ทำ trap มานานนะ trap นี้ก็ได้ผล สำหรับเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเค กำลังจะเริ่มแล้ว ก็ถ้าใครอยากมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็มาเล่นได้นะ คงจะรู้ IP กันหมดแล้วมั้ง คงจะรู้ IP กันหมดแล้ว ผมว่านะ น่าจะใช่อะ ผมว่าเขารู้ IP กันหมดแล้ว โอ้โห แหลก แหลกที่เป๋งเลย ตอน PVP จะเป็นไงวะเนี่ย โอ้ยแหลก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 
แป๊บ
แป๊บแป๊บ แอคมา
เอ้ย ขุดไปดิ ขุด pickaxe มันจะพังก่อน หรือเปล่าวะ Pickaxe น่าจะพังก่อนนะ อุ้ยขุด ขุด ขุด ขุดไปดิ เราจะขุดจนกว่า pickaxe จะพัง โอเค <laughs> ตาย อุ้ย โอ้ยค่ะ What the fuck man? <laughs> Oh what the heck man? ทำไมกูแหลกขนาดนี้ โอ้ยแหลกโว้ย โอ้ยแหลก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  โอ้ยทำไมมันแหลกขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ย แหลกชิบหาย เข้าไปแล้ว โอ้หวัดดีนาย แป๊บนึงนะนาย เราขอปรับอะไรแป๊บ เราแหลกมากเลยอะนาย ช่วยเราหน่อยได้ไหม เราแหลกมากกันฮะ เราตายแน่นอนเลย
เราตาย ก็อันนี้ก็ เอามุมมอง อันนี้ แสงก็ อันนี้พอมั้ง โอเค เฮ้ยจึ๊บเปิด เป็นของอะไรที่ดี เป็นอุ้ยได้ธนูซ้ำด้วย เป็นไปได้จังได ยังแท้ บล็อกหายอีก what the fuck man
มันบั๊กอะ
บั๊กอะ โอเคมา
ต่อไปดิ รอบนี้ผมจะไม่ทำแท็บนะครับผม หรือเปล่าวะหรือว่าทำดีมั้ง ตีไม่โดนเลยโอเค จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ดโอ้ยแหลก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  โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอเคเราทำแถบดีกว่าครับผม ไป ลุยมาเกาะนี้ก็พอแล้ว มา แถบเว้ยแถบแถบแถบลุยลุยลุย ลุยลุย แถบต้องออกโรงครับแถบต้องรอออกโรง ไม่ใช่ขุดตัวเองตกฮะ อันนี้เป็นอะไรที่งงเป็นอะไรที่งงขุดตัวเองตก ไม่ใช่ มันบ่ใช่ โอเค หลุมประมาณนี้ก็ได้จะได้นะ อ่ะมันมีคนมาแล้ว สวัสดีนาย ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายมันรู้ อ่ะ โอ้มันรู้อะไรวะ รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไงอ่ะ โอ้โห ว้าว what the fuck man โอ้อะไรวะ What this เข้าไปเลย ไอ้กาก สัตว์
เอ้ยกูได้แค่หนึ่งเอง เอ้ยสวัสดีนาย นายคงไม่ทำอะไรเราหรอกนะ นายทำอะไรเราโกรธนะนาย เราโกรธนะ เฮ้ยใครพิมพ์วะเค Channel เหรอบอกกับผมเปล่า สอง สองอีกสอง เอ้ย ภูมินุก PVP โปอะไรโปอะไร เดี๋ยวแอดแบนหรอก โอ้ อย่ามาทำเซียนเหมือนเรียนมาไอ้หนู เรียนเลย มันบอกว่ามันโป แหลก หลุดหลุด โอเคไม่หลุด โอ้ยแหลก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  โอ้ยแหลกแหลก โอ้ยมันแหลกนี้วะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก แถบแถบแถบอยากทำแถบ เอาของแค่นี้พอ โอ้ยแหลก
อย่าบอกนะว่าหลุด อย่าแหลกดิ พี่แอ๊กจะมาเปิดกล่องแหลกอีก วัดอีกหนึ่งเดี๋ยวแล้ว ทำแท็บ พร้อมทำแท็บกันเลย อีหนู เฮ้ย แท็บเว้ยแท็บแท็บแท็บ แท็บแท็บมาลูกแท็บต้องออกลง เฮ้ยแท็บมาเว้ยแท็บ อย่าทำเซียนมันเรียนมาอีหนู โอ้ยไม่ใช่เดินตกนะ มันบ่ใช่ โอ้ยอย่าทำเซียนเหมือนเรียนมาอีหนู โอ้ยอย่าขุดตัวเองดิ อ๋อ ใช่ไหม ไม่เข้าใจจะสั่งสอน อีหนู แค่นี้แหละและพี่ก็ยืนเฝ้า เงอะเงอะ <laughs> อีหนู อีหนูอีหนูอีหนู โอ้ยมา ติด กัน มาติดกับดักหน่อยก็ยังคนนึงก็ยัง ดีนะ มันมีคนนึงมาว่ะ มันจะเอา มันจะทำเซียนเหมือนเรียนมา มาสินายมาสินาย จะมาปะวะ เราทำแถบไว้อยู่นะนาย มาสินายมาสินาย <coughs> หลุมหมีเฮ้ยลูกหมี นี่ อยู่ไหนไม่บอก ออกกันหาพี่ เหลือแต่ผมกับคนนั้นแหละเดี๋ยวต้องกดแบบนี้เอาไว้ก่อน จึ๊บ โอ้ยกดย่อไว้ก่อน จึ๊บ ขุดได้ว่ะ เราเขียนบอกมันก่อน ไม่ต้องหรอกมั้ง โอ้ยนายมาสักทีดิ มาติดกับดักเราสักทีดินาย อ้าว เหลือกี่คนเนี่ย เฮ้ย เหลือ2คนแล้วตรงนั้นคืออะไรอ่ะ What the อ๋อเดี๋ยว What the เขาบอก เหลือ2คน แต่ว่ามันมี3คน What What ปิ๊ก อีหนูมาสิอีหนู โอ้ โห เอ้ย มาหาพี่ซะดีๆหนู มาบวกกันสิ รอ โอ้ยแหลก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  เอาแหลก อย่าแหลกดิ โอ้โห แหลก โอ้ยหนูมาดูกันมา หาพี่หน่อยก็ยังดีนะ หนูมาติดกับดักพี่หน่อยก็ยังดีนะอีหนูนะ อีหนูมาติดกับดักหน่อย พี่สาวทำกับดักนะ เอ้ย มาไอ้นี่กันหน่อยดิ ดูหัวร้อนไปหัวร้อนมาเดี๋ยวตกกับดักตัวเองนะเนาะ เอ้ยเข้า ยิงมันดีได้ โอ้ยโอ้ย เอา what ตกกับดักตัวเอง what the fuck.